แปดไม่ชอบเจ็ดอ่ะ มา เอาแปดบ่
ก็เสาแปดเนาะผมก็
พอเราเราก็บ่ให้เนาะ
บ่ยากเนาะ
สองหมื่นแปด
แล้วแม่นี้เจ้าขายเท่าไหร่
แม่นี่ แม่นี่ก็ชอบเจ็ด
ไหว
ไม่ต้องว่าติดตัวนี้เนาะ ถ้าติดตายถือกันตัวนี้ก็ตายแล้วบ่ได้เอาทุนกลับบ้าน
แล้วครับ
แม่นี่เอาสามพันได้ป่ะ
แล้วแล้วเตรียมตัวไปเที่ยวเวียดนามหลังงัวงาม สองหมื่นแปดครับพี่น้องตัวนี้
เอาเมียเขาลูกมันไป
อ้วนครับ
พวกโอบุญปั่นมาเจ้า
สูงร้อยสี่สิบบวกครับแม่นี่ ไปเที่ยวเวียดนามแล้ว สักแปด
ไปมัน
ประกันเสียหลักกับประกันได้แต่นั้น
ตัวตัวตัวน้อยเอาเลย
ตัวน้อย
ลูกพี่
สองหมื่นเจ็ดครับ
เหลือรถอยู่บนลูกพี่
ว่าคันบ่เหลือรถ
<laughs> มันน้อย
นี่งามบ้าน
มันน้อยกว่าเด้อมันน้อยกว่าบอกว่าท่าน
ตัวนั้น โอ้ยงามมันก็ขายบ่นั่นปันเด้อ
นี่พี่น้อง มัน ว่ามันครับพี่น้อง ไป ไปเที่ยวไปเล่นเวียดนามเลยละไปย่างย่าง ไปหาห้อย ว่าขึ้นรถอยู่ผุด
ห้าบวกสองเป็นเท่าไหร่
สี่สิบเจ็ดเออพอที่เจ็ดสองร้อยซะ ดูเวท
ดังกระสิกสิก
ใช่
<laughs> หาหมอง
ขนาดใส่แว่นตายังเห็นอยู่
<laughs> หาหมอง ตีเป็นแท้ห้อยนี่ นี่ ดัง เสือกมันหลังครับพี่น้อง เขาเจ้าบ่เขาเจ้าบ่ยานบ่ยานเขาครับ เสือกก็เลยหลัง
สิบเจ็ด
หมื่นเจ็ดครับตัวนี้
โอ้ยหงไม่งัวสิบเจ็ด
แม่ลูกบ่ โอ้นึกว่าแม่นแม่นางครับแม่ลูกครับลูกตัวแม่ ความสูงสี่ร้อยสี่สิบอยู่แม่นี่พี่น้อง ลูกตัวแม่
คอเรานี้เราบ่มีเสีย
ผมนี่บอกพ่ออ่านว่าสิบเจ็ดหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดบอกผมได้ยินผมได้ยินหมื่นเจ็ด
เขาเจ้าให้ ให้หมื่นเจ็ด
เออเขาเจ้าให้
เขาเจ้าให้
โอ้ขาขาดกันอยู่เป็นหมื่น
เออขาดเดี๋ยว
โอ้ยมันเกิด
มันขายบ่ได้ไหมล่ะ
ก็ไกลกันเนาะพ่อเนาะ
กันโพด
หมื่นเจ็ด ราคาห้องบ่พ่อสองหมื่นเจ็ดหรือ
อืมราคาห้องราคาห้อง
ราคาห้อง ครับ ต่อได้อยู่เนาะ
ต่อต่อได้อยู่
ครับนี่ลูกตัวแม่หัวงามพี่น้องเฮ็ดเขาสายหัวโลนครับ
ต่อได้อยู่
สิประมาณลูกแรก
อืมงัวลูกแรก
ครับลูกตัวแม่พี่น้อง สูงร้อยสี่สิบจากตกน้ำเลี้ยงจักหน่อยช่วงนี้พี่น้องอึดหยา โครงสร้างดีอยู่หัวงามตัวนี้ สองหมื่นเจ็ด มีจะโคมพ่อของเขาเมื่อนี้
ต่อได้แล้วล่ะเด้อต่อได้
ต่อได้เนาะประกันตำนี้ให้เนาะพ่อแข้งขา แข้งขาดีอยู่ หูเชื่อง สองหมื่นเจ็ด
แต่มันจอยหัวจอย
ครับต่อได้หางยาวลากดินเครื่องดำ
อืมต่อได้
มีโคมเดียวบ่พ่อ
เดี๋ยวไม่คมเดียวนี่ล่ะ
มีเบอร์โทรบ่ป่ะนี่
เอามาตอนนี้
มีมีเบอร์โทรบ่พ่อ
มี
ฝากไว้แน่พ่อ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เจ็ดหก
เจ็ดหก
สี่สี่ห้าศูนย์หนึ่ง
สี่สี่ห้าศูนย์หนึ่ง
อืม
พ่อหยังครับ
พ่อสู้
ฮะ
พ่อสู้
พ่อชูทั้งบ้านไหนพ่ออยู่บ้านไหน
อืม พี่บุญรัก
ทั้งหนองคายหรืออุดรฮะ
บ้านหนองปล่อยพี่บุญรัก ฝากหนองหาน
อุดร
เอออุดร
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆพ่อ
อืมขอบคุณหลายๆ
ครับ หัวงาม <laughs> ฮะ พ่อสิริพรอันไหนสิริพร <laughs> เว้าเล่นหรือเว้าอีหลีเจ้าเว้าอ่ำแตะมูนะเจ้านี่ <laughs> อ่ะฝากงัวงามพอสู้ครับทั้ง พิบูลรักอุดรธานีครับเนาะ ของเจ้าบ่ห้อย เอาเบิ่งโคมใหญ่ๆอีกโคมหนึ่งครับลูกตัวแม่ ตัวผู้บ่หัน เอา ตัวผู้ครับผู้น้อย มันเฮ็ดเขาบ่หรือจังใดนี่น้อยๆนี่ หรือบ่หันปง
เจ็ดพันเก้าเจ็ด
สูงใหญ่ครับแม่นี่ ความสูงสี่ร้อยห้าสิบอยู่ครับ สิประมาณลูกสองตัวนี้ เปิดเปิดเท่าไหร่ครับคมนี่คมใหญ่ สองหมื่นเจ็ดซ้ำกันต่อได้ ครับ ประกันตำนี้นะครับพวกแข้งขา
ครับผมครับ
สองหมื่นเจ็ดเอาเบอร์โทรเดียวเบอร์เดียวกันบ่
ครับผม
กับกับของพอชูเนาะ เอาฝากพี่น้องครับอีกคมหนึ่งครับคมใหญ่ๆ แม่สูงใหญ่ลูกโตภูครับ ลูกก็สิประมาณ สองเดือนนี่แหละพี่น้องตัวนี้ อ่ะฝากพี่น้องครับผม ทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการครับผม อ่ามื้อนี้เสาร์วันอังคารที่เจ็ดครับเสาร์วันอังคารที่เจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง พาพี่พี่น้องมาอยู่สนามบ้านโคกเจริญครับพี่น้องอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผม ทุกมื้อวันอังคารกับวันเสาร์ครับสองมื้อต่อสัปดาห์ครับสนามโคกเจริญครับ พิกัด พี่น้องอ่ะพี่น้องบางคนว่า ผมบ่แจ้งพิกัดตลาดบ่แจ้งพิกัดสนามครับ ถนนสายสว่างแดนดินเจริญศิลป์ครับพี่น้อง อ่าถ้ามาจากข้างตัวสว่างแดนดิน สิอยู่ฝั่งขวามือครับห่างจากตัวอำเภอเมืองเอ่อสว่างแดนดินประมาณ บ่เกินห้าหกกิโลประมาณนี้ครับพี่น้อง อ่าสิเข้า อ่าบ้านโคกเจริญนี่สิเข้า อยู่ก่อนบ้านทงประกัดครับพี่น้องก่อนฮอดก่อนฮอดบ้านทงประกัดต่อๆกันนี่แหละพี่น้อง อ่าถ้ามาจากทางเจริญศิลป์ก็อยู่ฝั่งซ้ายมือครับก่อนเข้าตัวสว่างแดนดินครับพี่น้อง ก่อนเข้าตัวสว่างแดนดินเอ่อจักหาหกกิโลคือกันครับพี่น้องอ่ะแจ้งพิกัดครับพิกัดสนาม เพื่อพี่น้องหรือว่าในห้อยอยากมาค้ามาขาย มาหางัวไปเลี้ยงครับผม อ่ะเบิ่งแล้วก็ขอกำลังใจนะพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับพี่น้อง อ่ะ งัวเขาหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่า บ่ถึงกับ แน่นปานใดแต่ว่าก็ ถือว่าหลายอยู่พี่น้องเพราะว่าเป็นสนามใหญ่สนามหลักอีกของ จังหวัดสกลนครอีกแห่งหนึ่งครับ เท่าไดล่ะแม่นางห้อยพบ
ฮะ
แม่นางน้อยเท่าได
ตัวนี้
เปิด
เจ็ดห้าร้อย
ฮะ
เจ็ดห้าร้อยคือเก่าเลยตัวนี้
สิบเจ็ดห้าร้อย หัวงามครับพี่น้อง ครับ ความสูง ร้อยสามห้าบวก
เอาเบิร์ดนี่ตัวละสิบเจ็ดห้าร้อยเนี่ย
สามตัว
เออ
แม่นาง
อืม
แม่นางทั้งสามครับพี่น้อง
เอาเบิร์ดเด้
ถ้าถ้าแพ็คสามเนาะ
แพ็กสามนี่ สิบเจ็ดห้าร้อยเบิร์ด
มันนั่นมันมีตัวน้อยตัวใหญ่เด้อพี่น้องอ่ะตัวนี้สิใหญ่กว่าหมู่ครับผม
เอาเลย
ตัวนี้ ความสูงสี่ร้อยสามเจ็ดสามแปดตัวนี้อาจสี่ร้อยสี่สิบอยู่พี่น้องเครื่องดำตัวนี้ก็คิดว่าสูสีครับเกือบร้อยสี่อยู่พี่น้องตัวนี้
ตัวนี้กระดำ
โอ้ว่ามันแฝดสามครับ ประกันตำนี้เนาะครับเนาะ
ครับครับ
วัวเลี้ยงมหอดเศร้าครับพี่น้อง
ตัวสิบเจ็ดห้าร้อยเบิร์ด
สิบเจ็ดห้าร้อยเปิดไว้ซ้ำกันถ้าแพ็คสามเนาะครับเนาะ
สามคันเอาเบิร์ด
ครับ ถ้าแยกกะจังว่ากันคุยกัน ตัวกลางใหญ่กว่าหมูครับโบดเข้มๆครับ
เอามาเทียบ
อ่า สามตัวสามนางเอาเบอร์โทรไปนะครับพบ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกเจ็ดหนึ่ง
หกเจ็ดหนึ่ง
สี่สองเก้าเจ็ด
สี่สองเก้าเจ็ด
ครับ
มีโลทรงอยู่เนาะของห้อยพบนี่
ครับครับครับบ้านโทประกัดเนี่ย
อ่าคุย ครับคุยกันได้พี่น้องใกล้ไกลอ่ะกับห้อยพบครับพี่น้องงัวงามสาม แม่สามนางครับพี่น้อง ถ้าได้ละเนียดลูกตัวแม่ เปิดอยู่สองหมื่นสามห้าร้อย มองเอาบ่หรือต่อได้อยู่ ต่อได้อยู่เครื่องดำทั้งสอง ต่อจากหมื่นนี่บ่ได้บ่
ต่อจากหมื่นบ่ได้
<laughs> เอาหยอกห้อยเน็ต
ต้องต่อหลักพันต้องต่อหลักพัน
หลักพันเอาโอ้ยังใครอยู่พี่น้องต่อได้หลักพันอยู่ อ่า ลูกตัวแม่ครับลูก เท่าเท่า สิประมาณลูกที่สามครับตัวนี้ ความสูงสี่ร้อยสี่สิบบวกเครื่องดำ หางยาว ประกันตำนี้ให้เนาะผมนี่
จักเด้อครับผมก็ซื้ออยู่นี่ประกันบ่ได้
<laughs>
อ่านราคาเนื้อเลยนะ
เอาคุยกันราคาเนื้อครับพี่น้อง
ยักมันสิเป็นจังไดนะเมื่อเฮือนมันก็บ่แน่งัวอยู่ตลาด
ครับ
ตา
ยังมือเศร้ามาว่าขาทกวับวับหรือว่ามันนาเด้อว่าตีเพราะว่าเพิ่ง
แม่น ตาดีได้ตาไล่เสียรถอยู่ตลาด
เออเพราะว่าเพิ่งซื้อวันเถอะ
ครับเพิ่งซื้อครับ
เอาสองหมื่นเท่าไหร่ก็ล่ะ
สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามต่อได้หลักพัน
ตัวได้หลักพันอยู่
เอาเบอร์โทรละ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดหอยเน็ตวาลิต
ครับผม ส่งฟรีคือเอาครับ
ครับผมส่งฟรีร้อยเมตร
ร้อยเมตร
<laughs> ครับผมเอา จูงขามตลาดไปพี่น้องร้อยเมตรถ้าไก่ก็หันก็คุยกันเบิ้ง สวัสดีครับห้อยกุ้งได้ยังมาบ่
นี่ค่ะ
นี่จัดงัวงามมานางน้อยโกโก้ครับพี่น้องสูงเท่าไรห้อยกุ้งวัดละบ่
สูงร้อยยี่สิบห้าค่ะ
ร้อยยี่สิบห้าใส่เมาครับ
จ้า ใจเมา
เครื่องดำบ่เนาะ
เครื่องดำจ้า
อ่าติดโบสเรียบร้อย เครื่องดำ หนาๆย่นๆครับพี่น้องตัวนี้ ตั้งแต่กี้สิว่าลูกซีวายศูนย์เก้าหก แต่ว่าตัวนี้สืบพ่อบ่ได้เนาะ
จ้า
ครับเปิดอยู่เท่าไรครับนางน้อยเฮา
เปิดไว้หนึ่งหมื่นสี่พันบาทค่ะ
หมื่นสี่
จ้าหนึ่งหมื่นสี่พันบาทต่อรองเอาค่ะ
ต่อรองเอาเนาะ มีตัวเดียวบ่
มีตัวเดียวค่ะ
อ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกหกสอง
หกหกสอง
สองสี่เจ็ดห้า
สองสี่เจ็ดห้า
จ้าหอยกุ้งหอยต่อยอำเภอสว่างแดนดินค่ะ
อ่าขอบคุณครับผม
มีรถรับส่งค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ อ่าครับส่งทั่วประเทศเด้อหอยกุ้งหอยต้อยนี่พี่น้อง อ่า หอยมืออาชีพครับเจ้านี่ คุยกันได้มักกะ จังคุยกันครับไกลๆ
สบายใจว่าทายทำกันเนี่ยเสียงหมัน
ครับแล้วละบ่พี่น้องเพิ่นต่อกันแล้วละบ่ ถามซื้อเนาะ ผมลูกโต
อันนี้เป็นแม่ลูกครับผม
แม่
ลูกแม่
ลูกชาโลเล่อ่ะลูกเอ่อแม่เป็น ไทยมันครับพี่น้อง
ว่าลูกตัวที่สามครับตัวนี้
เครื่องดำ หัวลูก สาม
สามตัวนี้
อ่ะ ความสูงก็สิประมาณร้อยสามสิบบวกนี่แหละแม่ครับ
จอยครับมันได้อึดหยามันก็จอยแน่เนาะพี่น้องเนาะ
กินแต่เฟืองช่วงนี้
กินแต่เฟื่องแห้งเลยทุกไปก็กินเฟื่องเบิด
อ่ะ บอกว่าเงางัวคนงัวโตครับพี่น้องผมคือกันละ อ่ะให้ลูกชาโลเล่ลูกตัวแม่
ครับผม
เปิดอยู่เท่าไหร่ครับผมนี่
เปิดไว้หมื่นเก้าพันบาทครับ
หมื่นเก้า
ครับผม
ต่อรองเอาเนาะ
ครับผม
แม่ท้องว่าง ครับ
ครับแม่ท้องว่างครับ
เพราะว่าลูกก็ยังน้อยอยู่พี่น้องอ่ะ แม่นางนี่แม่นบ่
แม่นครับ
อ่ะงัวงามครับตัวนี้ ทับสมไป
ผมได้สองเดือนครับ
สองเดือนสมยังครับตัวนี้
สมโตครับผม
สมโต
ครับ
ถ้าสิตรวจก็ตรวจได้อยู่
สองเดือนกว่าๆแล้วล่ะครับพี่น้องผู้เชี่ยงนิสัยดีอยู่ครับ
ครับ ลูกแรกเนาะตัวนี้เนาะ
ครับดูว่าลูกแรกได้ท้องครับ
ครับ สูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับตัวนี้พี่น้องเครื่องดำ
ตัวดีอยู่นี่ครับจะเลี้ยงอยู่พี่น้องเล็บเล็บประกันให้ครับผม
ครับโครงสร้างดี ท้ายใหญ่ ประกันตำนี้
ครับผม
แต่ว่าท่องประกันบ่
ท้องครับประกันครับ
ประกันให้พร้อม
ครับ
นี่มันต้องสี่
เพราะว่ามันสมมาแล้วเด้ครับ
ครับมันต้องยังสี่พี่น้อง ประกันให้เลยเปิดเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นแปดพันห้าครับ
สองหมื่นแปดห้าร้อย
ครับผม
ต่อรองได้อยู่เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ประกันท่องประกันตำนี้ให้
ครับผม
เอาเบอร์โทรครับ
ทุกคนเบอร์ทองม่านอีกครับเก้าเดือนครับตัวนั้น
โอ้แม่มันก็มีเอาเบิ่งแม่มัน ใกล้คลอด
ครับเก้าเดือนนะครับตัวนี้
เก้าเดือน
ครับ
อีกบ่โดนตัวนี้อีกบ่กี่มื้อ
พอโหลดที่ออกเดือนนี้ครับมือรถความที่ยี่สิบครับ
กำหนดคลอดวันที่ยี่สิบมื้อนี้วันที่เจ็ดแล้วเอ้า
ครับ
ใกล้แล้วพี่น้องแต่ว่าอันก็มีบวกลบเด้อพี่น้องเอาไปซ้อมเอาครับ
ก็เขียนไว้อยู่ครับมันซับกูมาแต่ว่าเขาเขียนไว้เอาครับผม
เอ่อสมโตมาครับ
ครับ เปิดไว้หมื่นแปดพันหาครับ
หมื่นแปดห้าร้อย
ครับผม
ประกันมานล้านเปอร์เซ็นต์อ่าปลูก
ครับผมผมประมาณสูงขึ้นตัวแม่พร้อม
ปลูกผักยีเลือดบ่ทันแล้วพี่น้อง
ครับตัวแม่พร้อมครับพี่น้องว่างลูกแม่อีกต่างหาก
ฮะ ประกันว่าลูกตัวแม่พร้อม
ครับ ครับผม
โอ้ปานนั้นบ่เบิ่งยังไดห้อยทม
เอาลูกผูขึ้นมาส่งผมเลย
เจ้าเบิ่งยังได
นมซี่ขึ้นหลังนี่ครับตัวผู้ตัวแม่ขนมซี่ไปนาจุ๊บจ้างๆซี่ไปนาตัวผู้ครับพี่น้อง
นี่บ่ ไปอัน ไปหัวนมสี่คืนทั้งหลังนี่
ครับตัวแม่ครับ
ตัวเมียล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผม พี่น้องเพิ่งเจียดเบิ่งได้ง่วงผู้ใดก็ได้กระยาได้คอกเจ้าของกับเบิ่งเอาครับ
อืม ครับ
ขนมที่ยมจุ่มซี่ขึ้นหลังตัวแม่ขนมจางๆซี่ไปนาตัวผู้ครับผม
ครับเออเอาเอาเป็นความรู้เด้อพี่น้องเกษตรกร
เบิ่งง่ายๆครับอันพี่น้อง
เครื่องดำ
เครื่องดำครับ
ลูกสองหรือลูกสามตัวนี้
ลูกตัวที่สองครับไม่ห้องครับ
เปิดอยู่
หมื่นแปดพันหาครับ
เอาต่อรองเอาเนาะผู้ใดมากแม่ม่านเบอร์โทรครับผม
ครับผม ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หกครับ
หอยทมสว่างแดนดิน
ครับผมพี่น้องโทรสอบถามเลยครับผม
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับหอยทมอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ม่านสองแม่กับ
แม่ลูก
เอ่อแม่ลูกลูกตัวแม่คมหนึ่งพี่น้อง
นึงครับ
ใหญ่ๆเท่าใดละหอยยศ
ห้าหมื่น
นี่
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
อืมตัวนี้ตัวละสองหมื่น
นี่บ่
แมน
ตัวละสองหมื่น
แมน
มันเสื่องได้อยู่บ่ละอันใหญ่ๆนี่
ได้
เขาคือขายออกเนาะ
ฮะ
เขาคือขายออกเนาะ
มันเอาบ่ฟังเบิ่งแนวเขามันว่านแต่ว่าหักบ่ล่ะ
โอ้ มันนั่น คุ้มยาก
คุ้มยาก
ครับ ตัวละสองหมื่นบ่นี่
นี่รายละสองหมื่น
ครับ แม่
ต้องมาสีพร้อมไหม
ฮะ
เวียดก็เลือกสีพร้อมเลย
เน้นแดงบ่
เออสีขาวเขาบอก
ครับ
ของสีขาวบอก
คือคือมีอยู่สันทั้งนั้น
ฮะ
นั่นสีขาว
มันต้องเป็นเป็นเล่
โอ้ถ้าขาวนี่
แต่ว่ามัน มันจะถือกว่าตัวนี้
ถ้าขาวนี่
มันจะถือกว่าตัวนี้
เป็นชาโลเล่แต่ว่าก็ถือกว่า
ก็เลยเล่เอาก็ แมนก็เลยเขา
ถ้าถ้าขาวนี่เป็นเป็นงัวบามันนี่จะบ่
มันจะถือกว่าซุ้มแดง
จะถือกว่าถือกว่าสีแดง
แมน แมน ถือเป็นหลายพันสองสามพันก็เลือกสีพร้อมเลย
โอ้เลือกสีพร้อม ครับ ตัวละสองหมื่นครับอ้วนๆนี่ นี่อันนี้โอ้ใหญ่ครับครับพี่น้อง พอพันครับห้อย <coughs> ยศว่ายังใส่การได้อยู่ ตัวเท่าไหร่นะห้าง
ตัวนี้ห้าหมื่น
ห้าหมื่นโอ้สูงใหญ่ครับว่ามันสร้างหน่อยตัวนี้พี่น้องเลยโอ้เฮ็ดเขามาบ่หรือจังใดพี่น้องเขาปงฟอดกระดอดนี่ห้อยยศว่าเบิ่งเขามันโหลดว่าซั่นมันไปหันทั่วทีบทั่วแดนครับเขาแตกเขาหักเบิดยังใส่การใส่งานอยู่แต่ว่าเจ้าของดูแลยากครับตัวนี้ว่ามันใหญ่ครับมันก็เลยเบิ่งยากรุ่นนี้คอกสำใดสำหนึ่งเอาบ่อยู่ครับนี่พี่น้องความสูงสิบ่ขาดดอกร้อยหกสิบครับร้อยหกสิบบวกครับตัวนี้ห้าหมื่นอ่ะหอยเบียดเรียบร้อยแล้วพี่น้องสงสัยหาวใส่ตัวแม่ครับนี่นี่พี่น้องให้เบิ่งครับใส่อ้วนๆห้อยยศเพิ่นว่าเน้นเอ่อแดงแดงสิได้ราคาดีกว่าครับถ้าขาวนี่ขาวชาโลเล่ก็ได้ราคาดีอยู่แต่ว่าขาวขาวเป็นออกบามันนี่ราคาสีถือกว่าสีแดงอยู่สองสามพันครับพี่น้องโอ้เน้นสีคือกันเนาะอ่ะทั้งเวียดเพิ่นก็ได้อันนี้ควายผูครับบ่รู้ว่าเท่าใดครับตัวนี้มองเซลเท่าใดก่อนพ่อห้อย
หืม
คมนี่
ไป
คมนี่มองมองเซลวะ
เขาเสียวห้าหมื่นมองขายรถ
มองขาย
เออ
ราคาสนาม
เออบ้านนี้มันสิขายแล้วบ้านนี้ขายตัวนั้นจังมันตกตัวนั้นแล้ว
ครับ
มันได้เท่าไรก็เอาตัวมันขาดกับยาหัวมันตัว
สองหมื่นห้าคู่นี่ห้าหมื่นครับพี่น้องเป็นราคาสนามเด้อนี่ราคาซื้อขายอยู่นี่ครับพี่น้อง
เรียกเอายังวะ
ตอนหลังจากช่วงเช้าๆตอนมาลงใหม่ๆห้องตัวละสามหมื่นครับสองแม่นี่ตอนนี้เหลืออยู่สองหมื่นห้าครับ
เออ ขายสามพัน แต่ที่พันขายมาเลยมันขาดทุนเนี่ยม่าน
ตัวแม่มันมันอยู่บ่ครับน่ะเดี๋ยวเบิ่ง
ม่าน ม่านม่าน
จักเดือนแล้วเนาะ
ว่ามันสิม่านเหรอเขาว่าม่านเนาะ
เขาก็ว่าเจ้าของเขาว่า
จัก แต่ว่าเออเจ้าของเขาว่า
ครับ
อืมเจ้าของเขาว่า
ครับพอทินมาวนเนาะ <laughs> คู่นี่
เตรียมตัวเศร้าสามหมื่น
พอทินให้สาวสามมันนี่พี่น้อง ของเพิ่นอยากได้สองหมื่นห้าครับ งามครับงาม อ้วนหนาครับ ให้เพิ่นคุยกันพี่น้อง สิเซ็ต อยู่สนามนี่ล่ะเบิ่งอยู่นี่ วนกันอยู่ตั้งแต่ ตีห้าพุ่นจน <laughs> สิสองโมงแล้วยังบ่แล้วอยู่พี่น้อง <laughs> นี่บ่เจ้าของเพิ่น
เนี่ยเนี่ย
เพิ่น
ของเพิ่น
เพิ่นให้สิบหก
ยี่หกยี่หก
โอ้
ขายเพิ่น
นี่
ผมจะขายเพิ่นนี่
ไผสิขายไผเดี๋ยวนี้
ผมเวลาจะขายเพิ่น
<laughs> ให้เพิ่นสิบหก
เลยได้สิบหกแล้ว
เออเขาสิเอาเท่าใดบัดนี้เขาสิเอาเท่าใด เขาสิเอา
เอาหมอเอาสิบหกแล้วครับหมอเอา
มองเอาสิบหก
ครับหมอเอาสิบหกนี่แหละ
เนี่ยค่าหยังสั่น
ถ้าเพิ่นแล้วมันบ่ให้ผมอยู่
บ่ให้บ่ถึง
เนี่ยผมจะให้สิบสามเพิ่นนั่นน่ะ
โอ้โอ้ค่ากันอยู่สามพันพุ่น
ครับ
เอาคุยกันเบิ่งครับตูดใส่กัน
ครับ
<laughs> แม่นางครับ
เอาห้าละห้าละ
สูงเอ่อร้อยสามห้าบวกครับพี่น้อง เอาก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม อ่าทั้งสนามโคกเจริญครับพี่น้องทุกมือวันเสาร์วันอังคารครับสองมือต่อสัปดาห์มื้อนี้เป็นวันอังคารเด้อพี่น้อง เอ๋องัวก็ อาจจะเข้าบ่แน่นบ่เต็มปานวันเสาร์พี่น้องวันอังคาร แต่ว่าก็ซื้อขายดีคือเก่าครับงัวเนื้อเป็นหลักคือเก่าล่ะพี่น้อง นี่ ไปแล้วพี่น้องนี่รถ เอ่อทีมหอยเวียดครับรถหอยเวียดหมานบ่ อ่า นายห้อยก็เริ่มทยอยกลับแล้วพี่น้อง ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมอ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้สวัสดีครับ